ลองสาม อาประกาศไปถึงครีเอเตอร์บ้านเฮาเด้อ เห็นบอกเขาเจ้าใส่สูงได้เต้นน่ะอย่าไปเฮ็ดคือเพิ่น ให้แต่เพิ่นเฮ็ดกับพ่อบ้านเฮาอย่าไปเป็นโพดปานนั้นหลาย ทายกับทายธรรมดานี่ล่ะเฮ็ดกับเขาวก็เฮ็ดธรรมดาบ่ต้องไปใส่เสียในส่งในเฮ็ดดอก อืมอย่าไปเฮ็ดคือเฒ่านั้นเด้อล่ะตำบักหุ่งใส่แต่เสียในกับส่งในตำจั่วจั่วอยู่มันบ่เป็นตะเบิง เออกันผู้สาวเฮ็ดมันเป็นตะเบิงอยู่ เออหมู่เจ้ามาเฒ่าแล้ว จะหมู่ไหนเป็ดออกเป็ดออกว่ารถแก่เก็บ อย่าไปเฮ็ดเด้ออย่าไปเฮ็ด อืมตำบักหุ่งกับพ่อเบิ่งอยู่ดอกกันเฒ่าอันนึงสอนวิธีเหี่ยวใส่กระโปรงพะนะโอ้ยอันนี้ข่อยรับบ่ได้อีหลี เออเหี่ยวใส่กระโปรงซื่อๆก็มาสอนหมู่อย่าไปเฮ็ดเด้ออยากอายลูกหลานเพิ่น เออเฮ็ดก็เฮ็ดไปตามธรรมดานี่ล่ะขุดหน่อไม้หน่อมีตำบักหุ่งธรรมดานี่ล่ะอย่าไปเฮ็ดคือเพิ่น เออข่อยเห็นแล้วก็กินเขาว่าแซ่บเลี้ยงไปทางใดก็เห็นแต่ย่ายอันเดียวนั่นล่ะอันพวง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 มะนาวนั่นล่ะเออใส่แตะส่งในนั่นน่ะเออเพราะฉะนั้นแล้วบ้านเฮาจะเฮ็ดคือเพิ่นเด้อเออพยาบาลกินข้าวบ่แซ่บ